และสำหรับนักเตะของเราในวันนี้ครับก็เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูจากการ์ด Pitch Beats นะครับที่ดูน่าสนใจและก็น่าเล่นนะซึ่ง โอ วี อาร์ ครับอาจจะน้อยหน่อยแค่หนึ่งร้อยสามนะแต่ว่าส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรเลยก็ดูดีดูเด่นนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปลองกันว่าจะเก่งหรือเปล่านะไปสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop โอเคมาโรเบิร์ตซานเชสครับเม็ดแดงเวลยี่สิบห้านะครับกับ โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดถ้าเม็ดส้มเนี่ยก็อยู่แค่หนึ่งร้อยแปดเท่านั้นเองนะครับ โอ วี อาร์ อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าน่าสนใจนะครับตัวนี้แต้มสกิลเนี่ยอัพมาเหมือนเดิมเลยครับเป็น shot stopper นะครับไม่ว่าผมจะเล่นโกตัวไหนก็อัพแต่แต้มสกิลนี้นะครับเพราะมีแต่ของดีเนาะก็อย่างที่บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับมีการตอบสนองคุมตำแหน่งการพุ่งตัวปฏิกิริยานะครับส่วนคุณสมบัติเนี่ยขว้างลูกไกลไม่มีนะเป็นอะไรที่น่าเสียดายครับแต่ว่าถึงมันจะไม่ให้มามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะเพราะว่าประตูเนี่ยเราเอาไว้เซฟอยู่แล้วส่วนเรื่องการเซฟครับเรามาดูเลยการพุ่งตัวครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดถ้าเทียบกับพวก เดกีอาร์ หรือว่าโอนาน่าเนี่ยที่เป็นการ Pitch Beats เหมือนกันนะครับแต่ว่าไอ้สองตัวนั้น โอ วี อาร์ จะเยอะกว่านะผมว่าตัวนี้อาจจะไม่แพ้เลยก็ได้เผลอๆทำดีกว่าเพราะอะไรดูครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรเลยและแบบสรีระดีแขนยาวเนาะโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยอาจจะเหนียวกว่าก็ได้นะครับส่วนค่าพลังอื่นๆนะครับถ้าเทียบกับโก Pitch Beats นะยังไงก็ต้องห่างกันเยอะเพราะว่าโรเบิร์ตซานเชส โอ วี อาร์ มันน้อยเนาะไม่ว่าจากการรับบอลครับสภาพร่างกายการเตะการตอบสนองครับค่าพลังห่างเยอะมากแต่ถึงมันจะห่างครับมันก็ยังพอดูดีอยู่อ่ะดูครับการตอบสนองอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับเยอะนะครับทำไปเล่นปฏิกิริยาเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบวกอีกสิบนะครับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอันนี้ก็เยอะเช่นเดียวกันมากันที่เรื่องของการรับบอลครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดไปแล้วเพราะได้บวกของแต้มสกิลมาอีกสิบนะครับเอาจริงมันก็ยังดูดีอะถึง โอ วี อาร์ จะน้อยนะผมว่าสำหรับมือใหม่หรือว่าใครที่กำลังสร้างทีมเนี่ยน่าเล่นอยู่นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะไปลองก่อนว่ามันจะเก่งตามค่าพลังและก็ส่วนสูงหรือเปล่านะครับไปไปเล่นกันครับในโหมด Head to Head ครับโรเบิร์ตซานเชสมาสลับตาแรกของเราครับกองหน้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีทั้งโยนครับแล้วก็ฟานบาเทนเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนยิงเยอะหรือเปล่านิโควิลเลียมครับได้บอลสับมาครับสวยจัดนิโคนิโคแทงต่อครับให้กับนี่ไงปาดเข้ามาโอ้โหเฮ้ยเปิดมาก็โชว์ผิวเลยว่ะสกอตแม็กโทมิเนตัวเล่ครับจ่ายมาที่แอนโทนีครับแอนโทนีสับมาครับแต่ว่าติดเตโอเตโอให้มาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโชว์หน่อยหลุดออกมานี่ไงล่ะมาดิล้มตัวเซฟไปของจริงว่ะเอาเรื่องโรดี้ให้มาที่ตูเล่ครับตูเล่ให้ไปแอนโทนีครับโอ้โหจ่ายไม่ค่อยดีเลยอะไรวะจะโดนสวนครับเฮ้ยเมสซี่ปาเทนยิงไกลมาลูกนี้เซฟไปดีโรเบิร์ตซานเชสครับเอาจัดเปิดมาครับลูกนี้มุงได้ไหมเอ้าโอ้โห อะไรวะตูเล่ปล่อยให้โรดี้มงใครวะเนี่ยบาเทนครับ โยนครับยังไง แทงมาตรงนี้ก็แทงต่อครับหลุดเลย เนตเวทเนตเวทรอปั่น ไหนปั่นหน่อยดิปั่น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 โอ้โหจะรอประตูแม่งยิงติดกันเองจะเลยละโอ้ยสวนว่ะบาเทน เนตเวทยังไง บาเทนครับ บาเทนสับมาครับเนตเวทไปแล้วนะนั่นไงเนตเวทมาแล้ว วิโยนครับนี่ไงล่ะกีมอโดยังเหนียวแน่นครับแต่ว่าโดนฟาวลองยิงมาเลยน้องผมมีโรเบิร์ตซานเชสว่ะ นี่ไงเซฟโชว์เอาโอ้โหอุตส่าห์ไม่เอากองหลังไปยืนบังเสาไว้มึงเซฟไม่ได้โรดี้ครับให้มาที่วอลเกอร์ ไปเลยน้องขึ้นหน้าขึ้นหน้าวอลเกอร์มาแล้ว วอลเกอร์เปิดมาครับให้กับ โยนครับมงซาบายซาบายครับลูกนี้สวยงามโยนครับนี่ไงจิ้มไปดิ โยนครับยังไงอุ๊ยโหมาเป็นแผงเลยว่ะมาเยอะด้วยไงมาเยอะจังวะเมสซี่ เมสซี่เข้าในครับก็ติดกีมาโดครับไม่มีอะไรลูกนี้ยังพอมีเวลาครับ ยังได้สวน ยังได้สวนไหมล่ะมาดิไปรอเลยโยนครับ แทงมาก่อนโยนครับต่อไข่มาครับโยฮันครับกดซ้ายเข้าไปเอาจานเข้าหลังน่ะไม่ฟาวต้องฟาวเร็ว ฟาวปะเนี่ยเออยิงจุดโทษครับมาดิ ไปทางซ้ายคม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 โอ้โหไอ้เชี่ย อะไรวะไม่เข้าเฉยยังได้อยู่โยนครับ แก้ตัวใหม่ยิงฉลับมาแต่ว่าก็ไม่ได้แล้วครับจบไปตานี้เสมอ สองสอง นะครับ จี จี ไปแล้วกัน มาครับโรเบิร์ตซานเชสของเราเจอกับเบนฟิก้านะ อุ้ยมาแล้วไง ใจเย็นดีน้องโหเพิ่งเริ่มเกมเฮ้ยซอนซอนซอนโอ้โห มาถึงก็ล่อซะแล้วอะไรวะเนี่ย เบลลิงแฮมครับ เบลลิงแฮม มาไงเนี่ยน้อง ซอนฮึงมินแทงมาครับลูกนี้อุ้ยพลิกมาแล้วก็ยิงมาเซฟดีก็มาดิครับโรเบิร์ตซานเชส เปิดมาลูกนี้เข้ามือโอเคสวยงามมากครับซานเชสมองเพื่อนครับแล้วก็คว้างบอลไปให้กับวอลเกอร์ครับวอลเกอร์แทงต่อครับโยนครับแทงมาที่แม็กโทมิเน่แม็กโทมิเน่ครับจะแทงต่อให้ซาร่าครับแต่ว่าความเร็วอะไรวะวัดกับตูเล่ไม่ไหวหรอซาร่าครับ ให้มาวอลเกอร์วอลเกอร์จ่ายต่อครับเอ้าเจอจ่ายไม่ดีซอนใจเย็นโอ้โหต่อมาแล้วว่ะโรเบิร์ตซานเชสโรเบิร์ตซานเชสมาดิเอ้านึกว่าเซฟได้ปะโถ ซอนเฮงมิน ใครวะเนี่ยเมสซี่ เมสซี่แทงมาวะนี่ไงล่ะแม็กควายดักได้ครับจูดเบลลิงแฮม จูดเบลลิงแฮมยังไงครับจะเปิดหรือเปล่าไม่น่าเปิดนะคนนี้หรือว่าเปิดวะเปิดแล้วก็เข้ามือโรเบิร์ตซานเชสครับสวยงามซานเชสคว้างบอลไปครับเราตามอยู่สองประตูนะต้องรีบทำสกอร์ซะหน่อยตอนนี้ มาดิ มาดิมาเร็วไปเลยเดียวเดียวอย่าช้าดิวะเฮ้ยโอ้โหเดียวมึงรอบอลทำไมวะ นี่ไงแม็กควาย โยนครับแทงมาแม็กทูมิเนแทงต่อครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยังได้อยู่ครับ เดลมาใหม่เดลต่อไข่ เดลหมุนกลับมาเดลจ่ายมาครับให้กับตูเล่ยิงตูเล่สามโอเคครับเอาไม่ใช่ตูเล่นี่หว่านิโควิลเลียมยังตามได้อยู่ สองหนึ่ง ตอนนี้ตีไข่แตกซอนฮึงมิน เข้ากลางมาอีกแล้วอ่ะซอนยิงไกลครับแต่ว่าติดแม็กโทมิเนได้สวนมาดิซาร่าให้มาแล้วก็แทงต่อสวยดิครับมาแล้วโยนครับโยนครับชัวร์ๆนะชัวร์ๆชัวร์ๆนะชัวร์ๆนะโอเคเสมอไปครับ สองสอง อะไรเมสซี่ เข้ากลางมาครับอย่าโดนยิงก็พอแล้วซานเชสต้องช่วยหน่อยนะ ถ้าสมมติว่าเราโดนยิงเนี่ย ต้องเซฟให้ได้ครับแต่ก็หมดเวลาไปเสมอครับตานี้ สองสอง นะครับเดี๋ยวเราไปตาต่อไป มาต่อครับตานี้จะกับ พี เอส วี นะครับเพื่อโดนสวนว่ะเฮ้ยควิชาใจเย็นนะ จิโนล่าครับเจอกับวอลเกอร์ครับวอลเกอร์เอาหน่อยวอลเกอร์วอลเกอร์ตาม เราดักอยู่ครับดักที่เฟอร์ดินานด์ครับแต่ว่าจะโดนปั่นหรือเปล่าไม่โดนครับจะโดนโดนปั่นวะเนี่ยเซฟดิเออก็มาดิวะโรเบิร์ตซานเชสเอาเรื่อง เปิดมาครับลูกนี้ มุ่งเคลียร์ไปตูเล่ขึ้นหน้ามาครับให้กับโยนครับโยนครับสับขาหลอกมาโยนครับรอเพื่อนอยู่ครับเพื่อนไม่เติมสักทีเติมช้ามากครับตอนนี้นั่นไงติดลูซิโอครับจะโดนสวน นี่ไงแม็กควายไม่ได้วะชิบหายแล้วเซนเตอร์หายไปหนึ่งตัวเซนเตอร์วิจานฟาวปะน่ะไม่ฟาวได้ไงวะ ไม่ฟาวเฉย ก็ดีดีมาดิวะมาดิมาเร็ว ลูดิเกอร์ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจ่ายมาก่อนโยนครับจ่ายต่อครับให้กับตูเล่ปั่นครับโอ้โหฟานไดจิ้มได้จะโดนสวน ใจเย็นน้อง น้องชายโอ้โหแม็กควายตามไม่ทัน น้องชายน้องชายจะปาดเข้าในปะเนี่ยน้องชายยิงเลยครับก็ติดโรเบิร์ตซานเชสสบายๆทำเกมลุกใหม่ครับเอ้าผมส่งผิดว่ะ อุ้ย เฮ้ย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 เบาเบาน้องน้องน้องชายจีโนล่าโรเบิร์ตซานเชสเอ้าโดนเสียหมาเลยลูกนี้โอ้โห เชี่ยภาพลักษณ์โรเบิร์ตซานเชสกู ไปแล้วโดนหลอกเสียหมาเลยซาร่าครับ ให้มาวอลเกอร์ วอลเกอร์จ่ายต่อครับซาร่าซีดานเทิร์น ซาร่าเข้าในมาครับเดียวเดียวตอกบอลครับเดียวไปโล เดียวไปโลมาดิ ก็มาดิวะเสมอเว้ยแม็กทูมิเน่ครับแทงมาเอ้า แทงติดว่ะเฮ้ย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 เบาเบาเบาจะล็อกกลับหรือเปล่าล็อกกลับมาก็โดนจนได้โอ้โหแม็กควายมันทื่อไงผมพยายามจะพลิกตัวแม็กควายแล้วแต่ว่ามันช้าเกินไป ยังพอมีเวลาครับสิบนาทีเรากดบุกไปเลยครับแม็กโทมิเนให้มา เดียวครับ เดียวแหวกกลางมาครับเดียว เดียวใจต่อที่ซาร่าครับซาร่าซาร่าซาร่าม้วนกลับมาซาร่าปั่นซ้ายโอ้โหติดยังได้เปิดมุมครับยังพอมีโอกาสเอ้าไม่ได้เปิดมุมด้วยกูถามจริงถามจริงเออจานแปลกๆแล้วเนี่ยเองจ้างกรรมการบอกว่าน้อง ฮะ แย่งบอลเร็ว เอาบอลคืนมา ขอบอลหน่อย นี่ไง สวยดิ เอ้า ไม่เข้าทาง ได้อยู่ มาเร็ว อะไรจาน โอ้โห พอได้บอลปุ๊บเป่าปั๊บเลยนะ ก็แพ้ไปครับ สองหนึ่ง โอเค หลังจากที่ผมได้ไปเล่นมาแล้วนะครับสำหรับโรเบิร์ตซานเชส การ์ด Pitch Beats นะครับ ก็บอกได้เลยว่าเฉยๆ คือไม่ได้ดีมาก แล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าใช้งานได้สำหรับมือใหม่นะครับ สายเริ่มต้น ใช้งานได้เลยตัวนี้ เรื่องแบบความเก่งมีอะไรบ้าง มากันที่การพุ่งตัวครับ อย่างแรกเลย การพุ่งตัวเวลาโดนยิงลูกปั่นเนี่ย ผมมองว่าใช้งานได้ดี คือมันสูงไง เกือบ สองร้อย เซนเลยครับ แล้วก็ในเกมเนี่ยรูปร่างดีสรีระดีเนาะ ช่วงแขนเนี่ยค่อนข้างยาวครับ เวลาโดนปั่นเนี่ยเซฟได้หลายลูกอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้เซฟได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ส่วนใหญ่จะเซฟได้นะครับ แล้วก็เป็นโกที่มีปาฏิหาริย์บ่อยอยู่เหมือนกัน ซึ่งการพุ่งตัวเนี่ยมันทำได้ดีใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นค่าพลังที่มันทำได้ดีที่สุดนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่มันทำได้ดีที่สุดของโรเบิร์ตซานเชสนะครับ ก็คือการเซฟแบบหนึ่งต่อหนึ่งครับ เวลาโดนลูกเดียวเนี่ย แล้วมันต้องแบบล้มตัวเนี่ย อันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะ คือมันล้มตัวเร็วมากครับ เป็นโกตัวสูงเกือบ สองร้อย เซนเนี่ย แต่มันล้มตัวเซฟเร็วมากครับ เวลาโดนยิงเลียดเนี่ย ผมมองว่าทำได้ดีเลย แล้วก็จะมีเรื่องของการตอบสนองครับ reflex ถามว่าเป็นยังไง พูดตามตรงเลยว่ามันก็ reflex ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นโกที่แบบตัวสูงๆอ่ะโยงๆหน่อยครับ ใช้เป็น reflex เหมือนพวกแบบ เดคีอาร์ หรือว่าโกที่มันเตี้ยๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าการรับบอลอันนี้ดีนะ ค่าพลังให้มา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ เวลาเราโดนเปิดมุมเนี่ย โรเบิร์ตซานเชสครับ มันกระโดดไปคว้าบอลได้ทุกลูกเลยนะครับ ยังไม่มีหลุดมือเลยตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ส่วนปฏิกิริยาครับ อันนี้ผมก็มองว่าเฉยๆ อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของการคุมตำแหน่งที่ผมมองว่าก็ทำได้แบบโอเค ก็ยังไม่มียืนตำแหน่งพลาดนะครับ นอกจากว่าจะเป็นช็อตที่ผมเรียกมันออกไปตัดบอลเนาะ อันนั้นก็จะเป็นความผิดพลาดส่วนตัวของผมเองนะครับ ของคนเล่น ซึ่งก็จะไม่เกี่ยวกับ เอ ไอ ของประตูนะครับ เอาแบบโดยรวมเลย ก็อย่างที่บอกไปว่าเฉยๆนะครับ แต่ว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ สายเริ่มต้นครับ สายกำลังสร้างทีมเนี่ย ไม่ได้แย่เลยนะครับ สามารถใช้ไต่ rank ได้อยู่ในช่วงแรกๆนะ โรเบิร์ตซานเชสตัวนี้ครับ ข้อเสียหลักๆเลยก็คือ โอ วี อาร์ แหละ โอ วี อาร์ มันน้อยเนาะ แล้วก็การ์ด ที เอส จะมาแล้วด้วย ซึ่งการ์ด ที เอส เนี่ย โอ วี อาร์ เริ่มต้นอาจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า นะครับ โรเบิร์ตซานเชสก็ยิ่งน้อยลงไปอีก แล้วสำหรับคนที่จะซื้อเนี่ย ถามว่าซื้อได้ไหม ผมมองว่าก็ยังไม่น่าซื้อนะครับ คือราคาเนี่ยมันแพงเกินไปครับ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้าน โคตรแพงเลยสำหรับประตูที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะ ถึงมันจะน่าเล่นขนาดไหน ผมแนะนำครับ ถ้าคุณจะเล่นเนี่ย คือคนที่เปิดแพ็คได้อย่างเดียวครับ แล้วก็เอามาเล่นนะ เพราะราคาเนี่ยมันเกินจริงไปมาก ลองมันตกก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ากิจ ที เอส จะมาแล้วด้วย กิจ ที เอส มาเนี่ย โรเบิร์ตซานเชสตกฮวบแน่นอน เผลอๆเนี่ย ทะลุ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านด้วยซ้ำอ่ะ คือถ้าคุณไม่ใช่มือใหม่เนี่ย ผมมองว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะ ยังไงมันก็ไม่น่าซื้อครับ แต่ว่ามือใหม่ถ้าเปิดได้ ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าจะเอาไปแลกแต้มเนี่ย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม มันได้แต้มนิดเดียวเองมั้ง ซึ่งมันก็อาจจะไม่คุ้มเนาะ ถ้าเอาไปแลกแต้มสำหรับคนที่ฟาร์มแต้มไม่ทันแล้วนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับโรเบิร์ตซานเชสครับ ใครที่เล่นแล้วก็สามารถมาแชร์กันได้ แล้วก็ตัวต่อไปอยากให้ผมรีวิวตัวอะไร ก็สามารถมาพิมพ์แชร์กันได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ สวัสดีครับ